สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ กลางเดือนกรกฎาคม 2025 ค่ะ วันนี้เรามีข่าวเยอะเลยจากหลายแหล่งข่าวเลยค่ะ ทั้งเรื่องยุคใหม่ของรูเบนอโมริม การซ้อมปรีซีซั่น สถานการณ์นักเตะต่างๆ
ครับผม เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองมาก ๆ นะครับอโมริมเข้ามาหลายอย่างก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอ้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ออกมาเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ เริ่มกันที่แคริงตันเลย การซ้อมวันแรก แหล่งข่าวบอกว่าคึกคักมาก อโมริมลงมาคุมเองเต็มที่เลย มีอะไรพิเศษจากสไตล์ของเขาไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ คือเรื่องความเข้มข้นเขาเน้นมาก ๆ ตั้งแต่วันแรกเลย มีการทดสอบสมรรถภาพแบบละเอียดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูว่าฟิตไหม แต่เหมือนจะเก็บข้อมูลเพื่อวางแผนป้องกันการบาดเจ็บด้วยซ้ำ
อืมหืม ใส่ใจรายละเอียดนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีรายงานว่าอโมริมแบบใช้พลังงานเยอะมากในสนามซ้อม คือต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ สร้างความกระตือรือร้นให้ทีมตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วนักเตะใหม่ล่ะคะ อย่างมาเทอุสคุนยากับดิเอโกเลออนเป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะคุนยาที่แฟนๆ คาดหวังเรื่องการทำประตูเยอะเลย
ครับ ทั้งคู่ดูปรับตัวได้ดีนะครับ มีข่าวว่าคุนยานี่โชว์ฟอร์มยิงประตูในการซ้อมได้น่าประทับใจเลย ส่วนเลออนกองหลังดาวรุ่งปารากวัยก็ดูมุ่งมั่นมากนะครับ
เห็นว่ามีเกร็ดเล็ก ๆ ด้วยเหรอคะเรื่องการสื่อสาร
อ๋อใช่ครับ มีคนสังเกตว่าอโมริมพยายามใช้ภาษาสเปนคุยกับเลออนด้วยตัวเองเลย ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาพยายามจะช่วยนักเตะปรับตัวนะครับ ให้ความสำคัญกับการสื่อสารรายบุคคล
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าการซ้อมนี่คือเน้นหนักตั้งแต่ต้นเลยทั้งรอนโด ทั้งแท็กติกลงสนามเต็ม มันสำคัญยังไงคะ กับการเตรียมทีมของอโมริม
สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ทีมแทบจะไม่มีเวลาซ้อมแท็กติกแบบเต็ม ๆ เลย โปรแกรมมันแน่นมาก การที่ได้ลงรายละเอียดตั้งแต่เนิ่น ๆ แบบเนี้ยทั้งเรื่องการเคลื่อนที่ การ pressing หรือการยืนตำแหน่งในสนามใหญ่ คือสิ่งที่ทีมงานโค้ชต้องการเลยครับ เพื่อให้นักเตะเข้าใจปรัชญาของอโมริมเร็วที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องซ้อมแล้วมาดูเรื่องผู้เล่นในทีมชุดใหญ่กันบ้าง มีประเด็นเยอะเหมือนกัน เริ่มที่ข่าวองเดรโอนาน่าเจ็บแล้วคะ
ครับ มีรายงานว่าโอนาน่าเจ็บแฮมสตริง อาจจะต้องพักประมาณ 6-8 สัปดาห์เลยครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวไม่ดีนักตั้งแต่เริ่มปรีซีซั่น
โห นานเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเขายังจะเดินทางไปทัวร์ที่อเมริกากับทีมด้วยนะ แม้จะลงเล่นไม่ได้ก็ตาม
อ้าวเหรอคะ อาจจะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีม
อาจจะประมาณนั้นครับ แล้วก็การเป็นเปิดโอกาสให้อัลไทบายินเดหรือราเดกวิเทคผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่กลับมาจากการยืมตัว ได้โชว์ฝีมือกันไปก่อน
เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเบอร์เสื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์เล็ก ๆ น้อยๆ ดาโลก็ขยับไปใส่เบอร์ 2 แทนลินเดเลฟที่หมดสัญญาไป ส่วนคุนย่าก็ได้เบอร์ 10 ไปเลย
เบอร์ 10 เลยเหรอคะ
ครับผม ส่วนดาวรุ่งอย่างโอบี้กับเฟเดริกสันก็ได้เบอร์ 32 กับ 33 ไปตามลำดับครับ
แต่ประเด็นที่ดูจะร้อนแรงที่สุดเลยตอนนี้คือข่าวที่ว่ามีผู้เล่นถึง 5 คนแจ้งขอย้ายทีม ทั้งมาลาเซีย แรชฟอร์ด กานาโช ซานโช แล้วก็อันโตนี เรื่องนี้มันยังไงคะเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เป็นความท้าทายใหญ่ของอโมริมเลย การที่ผู้เล่นซึ่งบางคนก็เป็นตัวหลักแจ้งขอย้ายพร้อมกันขนาดนี้ มันส่งผลต่อบรรยากาศทีมแน่นอนครับ
แล้วมีรายงานว่าต้องแยกซ้อมด้วย
ใช่ครับ มีรายงานว่ากลุ่มนี้ต้องมาซ้อมหลัง 5 โมงเย็น คือหลังจากที่ทีมชุดใหญ่ซ้อมเสร็จแล้วกลับไปแล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนจากสโมสรและผู้จัดการทีมนะครับ
โห สถานการณ์ดูตึงเครียดนะคะ โดยเฉพาะกรณีของแรชฟอร์ดที่ดูจะซับซ้อนเป็นพิเศษ
ใช่ครับแรชฟอร์ดมีข่าวว่ากลับมาที่แคริงตันนะ แต่มาซ้อมเดี่ยวเพื่อรักษาสภาพร่างกายระหว่างหาทีมใหม่ มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่า บาเยิร์นแต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอจริงจังเข้ามา
อืม แล้วแบบนี้จะกระทบแผนทำทีมไหมคะ
กระทบแน่นอนครับ ความไม่แน่นอนตรงนี้มันทำให้วางแผนยาก อาจจะต้องจบที่การยืมตัวก็ได้ ถ้าไม่มีใครยื่นซื้อขาดจริง ๆ
แล้วการล่าตัวไบรอัน เอ็มเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดนะคะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
การเจรจายังดำเนินอยู่ครับ ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่ว่าโดนปฏิเสธกลับมา เข้าใจว่าทั้งสโมสรแล้วก็นักเตะเองก็อยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะ แต่ก็คงต้องคุยเรื่องค่าตัวกันต่อครับ เป็นตำแหน่งที่อโมริมต้องการเสริมแน่ๆ
ในขณะที่บางคนอยากไปก็มีคนที่อยู่ต่อนะคะ อย่างทอมฮีตันเพิ่งต่อสัญญาไป บทบาทของเขาในวัย 39 นี่ยังสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ ในแง่ประสบการณ์แล้วก็ความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว ฮีตันต่อสัญญาอีกปีหนึ่ง เขาบอกเองเลยว่าพร้อมช่วยบรูโน่ในฐานะกัปตัน แล้วก็เป็นแบบอย่างให้น้องๆ รวมถึงช่วยแนะนำนักเตะใหม่เรื่องวัฒนธรรมสโมสรด้วยครับ เหมือนเป็นผู้ใหญ่คอยคุมน้องๆอีกที
ค่ะ เป็นเหมือนพี่ใหญ่ในทีมนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเยาวชนกันบ้างมีอะไรอัปเดตไหมคะ
ก็มีการประกาศรายชื่อนักเรียนทุนหรือ Scholars ชุดใหม่ 12 คนครับ มีพิธีมอบตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย แล้วก็มีทอมฮีตันไปให้โอวาทด้วย
อ๋อ เชื่อมโยงกันดีนะคะ
ครับผมแล้วก็มีการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งที่น่าจับตาอย่างก็อดวิลคูคงกิ แล้วก็เอนโซคานาบิยิก จากเลออาเฟอร์ ก่อนจะส่งไปให้โลซานยืมตัว ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตครับ
แล้วโปรแกรมปรีซีซั่นล่ะคะ มีแข่งที่ไหนกับใครบ้าง
มีทั้งหมด 5 นัดครับ เริ่มที่เจอลีดส์ที่สต็อกโฮล์มวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ แล้วก็บินไปทัวร์อเมริกาเลย เจอเวสต์แฮม บอร์นมัธ เอเวอร์ตัน ในรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์แล้วค่อยกลับมาปิดท้ายที่โอลด์ทราฟอร์ดเจอฟิออเรนติน่าวันที่ 9 สิงหาคมครับ
ก็เป็นโอกาสสำคัญให้อโมริมได้ลองทีมลองแท็กติกเลยนะคะ
แน่นอนครับ เป็นเวทีทดสอบชั้นดีเลย
นอกเหนือเรื่องในสนามแล้วมีข่าวอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีข้อมูลที่น่าสนใจครับว่า ถึงแม้ผลงานในสนามปีที่แล้วจะไม่ค่อยดีนัก แต่ยอดผู้ชมเกมถ่ายทอดสดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ
โอ้โห จริงเหรอคะ แสดงว่าฐานแฟนบอลยังเหนียวแน่นมาก
ครับผม สะท้อนฐานแฟนบอลทั่วโลกที่ใหญ่มากจริง ๆ และก็มีอีกเรื่องคือ สโมสรให้การสนับสนุนแผนพัฒนาเมืองแมนเชสเตอร์ระยะ 10 ปีด้วย ซึ่งมีโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นส่วนหนึ่งในแผนนั้น ก็แสดงถึงความผูกพันกับชุมชนท้องถิ่นครับ
ค่ะ ฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ชัดเจนเลยนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจริง ๆ ภายใต้การนำของรูเบนอโมริม
ใช่เลยครับ คือเขามีงานใหญ่รออยู่เยอะมาก ทั้งการสร้างทีมในสไตล์ตัวเอง การจัดการสถานการณ์นักเตะที่ต้องการย้ายออก ซึ่งดูจะวุ่นวายพอสมควร แล้วก็การผสมผสานดาวรุ่งเข้ากับทีมชุดใหญ่ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ความกดดันและความคาดหวังที่สูงมากๆด้วยนะครับ
มันเป็นความท้าทายเรื่องการสร้างสมดุล แล้วก็การหาจุดร่วมสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในทีมที่ตอนนี้ดูเหมือนจะมีรอยร้าวอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม และประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ก็คือว่า ท่ามกลางความซับซ้อน ความไม่แน่นอนพวกนี้ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องนักเตะที่อยากย้ายทีมเนี่ยอมริมจะสามารถหลอมรวมทีมให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้ไหม และจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งพอสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่ใกล้เข้ามาได้ทันเวลาหรือเปล่า อันนี้คือคำถามสำคัญเลยครับที่แฟนๆต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไป
วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกข่าวสารแมนยูไนเต็ดในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ